ค่ะ ชื่อน้ำหวานนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ร้าน Dolly ค่ะ Dolly ขายเสื้ออยู่โครงการ 18 ซอย 1 ค่ะ เสื้อก็ราคา 200 ขึ้นไปนะคะ มีให้เลือกหลายแบบเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ